เองนั่นแหละไม่ได้ไปเอาจากไหนหรอกศึกษา YouTube ทั้งหมดแหละ
ครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยากจะ
เมื่อก่อนศึกษาทีวี
ขอธรรมะจากท่านจานิต ที่จะให้กำลังใจผู้คนว่าเราวางตนแบบไหนที่ทำให้เราอยู่เป็นสุขได้ไปวัน
อ๋อคารวะธรรมนั่นแหละ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดู เดี๋ยวต้องดูก่อนคารวะธรรมที่บอกมาต้องเปิดหนังสือดูก่อนว่ามีหัวข้ออะไรบ้างลืมหัวข้อมาแล้ว
ไม่เป็นไรพูดได้เลย <laughs> รู้ท่านรู้อยู่แล้ว
ยังยังดู
เอาเอาอย่างของเราอ่ะไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปพูดของคนอื่นแล้วเอาตัวเราเลย
ยังพูดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องดูข้อมูลต้องแม่นไม่แม่นไม่ได้ ต้องดูหัวข้อก่อน
<laughs>
ยังว่าว่าจะเปิดหัวข้อวันนี้ก็ไม่ว่างเดี๋ยวจะนั่นให้
เออ ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะให้อัดเท่านี้แหละให้ผมไปเตรียม หัวข้อข้อมูลเลยก่อนหัวข้อมันต้องดูหัวข้อก่อน
ครับครับท่าน
ถ้าว่าทำรู้สึกว่าทำเจ็บได้ไงเนี่ยเดี๋ยวจะดูก่อนหัวข้อมันหลายหัวข้อ มันต้องไปตามบริบทจะกี่คลิปก็แล้วแต่ให้มันจบเป็นเรื่องเดียวไป
<laughs> เออ
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าจะอัดเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ครับมันก็
จะได้มีความสุขไว้ฟังคารวะเจ็บ
มันก็มีความสุขเพราะว่าเราก็อยากจะทำเป็นวิทยาทานได้อย่างเนี้ยทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ทำแบบนี้ไป
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเห็นด้วยแต่ว่าผมข้อมูลไม่ชัดผมพูดไม่ได้ตอนนี้
ครับ
เดี๋ยวผมให้เปิดดูก่อนหัวข้ออะไรบ้างดูเห็นหัวข้อก็รู้แล้วแหละ ไล่หัวข้ออะไรก็รู้ว่า ว่าจะพูดมันมันคือมันรู้มาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันใช้อยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไปบรรยายมันก็เรียงตามลำดับไม่ได้ความละเอียดมันไม่มี ใช่ไหม
ครับท่าน
ทีนี้ดูหัวข้อก่อนแล้วก็มานึกรวบรวมข้อมูลเอา แล้วก็ถึงจะพูดเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อโดยที่ไม่วกวน โดยที่กระโดดไปกระโดดมามันก็ไม่ได้ต้องเรียงไปตามหัวข้อ เรียงตามหัวข้อก็สามารถบันบันไอ้บันสามารถจะ บันทึกได้สองคลิปสามคลิปแล้วแต่
ครับ
อธิบายขยายความยกตัวอย่างประกอบ
ครับ
ก็ได้อยู่โอเคอยู่
ก็ดีครับ
อ่าก็ก็ได้อยู่อ่า
ทะแล้วทานอาหารมื้อเย็นแล้วหรือแล้วหรือยังล่ะครับ
ผมกินได้ ชมพู่ไปห้าลูกสี่ห้าลูก
อ๋อก็
เออแล้วก็
ก็รู้สึกว่าจะจะอยู่ใน
บ่ายบ่าย
บางๆไม่หนัก
พอตอนเย็นเย็นเย็นสี่ห้าโมงกินกาแฟสักสามสี่โมงกินกาแฟไปแก้ว
อ๋อดี
ก็กินชมพู่ไปสี่ห้าลูกไม่เอาแล้วพอแล้ว
ครับ
เลิกกินข้าวกินข้าวท้องอืด
ครับ
ไม่วันนี้มันวันไหนอยากกินก็กินวันไหนรู้สึกว่า พอก็พอวันไหนหิวโหยก็กิน ไม่ได้ไปฟิกเกณฑ์อะไรสักนักหนาหรอก
ครับ ใช่อย่าไปกินอะไรนะ
วันไหนรู้สึกว่าแย่ๆก็กินวันไหนที่ไม่แย่ก็พอ
ครับ
แค่นั้นเอง อุบายพอดีลูกลูกเขา ซื้อหมูกระทะมาก็กินหมูไม่ได้กินหรอก กินวุ้นเส้นวุ้นเส้นวุ้นเส้นน้ำไข่
<laughs>
แล้วก็น้ำจิ้มใส่เข้าไปถ้วยอิ่มตื้อเลย
ครับ อ่า ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเราจะไปกินแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายสามสามทุกทุกคนสามร้อยกินตามเต็มที่ตามใจแล้วไม่คุ้มกับเขาแล้ว
มันไม่ เราเราไปไม่คุ้มแต่คนคนเขากินเก่งๆคุ้ม
ครับ
เราไปหัวสามร้อยกินห้าสิบบาท
ครับ
<laughs>
<laughs> กินไม่หมด
ถ้ารายหัวเนี่ยถ้ารายหัวเราไม่คุ้มหรอกไปซื้อกุ้งมากินที่ดีกว่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออซื้อกุ้งโลสามร้อยสองร้อย สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยซื้อครึ่งโลมานึ่งกินย่างย่างกินจิ้ม <laughs> ยังอร่อยกว่าพอกันแหละ ใช่ไหม
ครับถ้าพูดพูดถึงตอนนี้
แต่เราไปเราเรามันกินไม่จุแล้ว
เอ่อลูกเต้าก็จะพาไปไหนก็ต้องไปอะเนาะ
กินนิดหน่อยก็อิ่มแล้วพอแล้ว
จะพาไปไหนไปกินอะไรก็ต้องไปไม่ไปก็เป็นเรื่องขัดใจกัน
มันอยู่ตามบริบท อย่างหนุ่ม ใช่ ใช่เราไปได้ถ้าเขาจ่ายตังค์ <laughs> เพราะแต่
ครับ นั่นสิครับ ไม่เขาก็จ่ายตังค์อยู่แล้ว
เพราะถ้าเราไป เราไปเองเนี่ยสามร้อยเราเฉพาะส่วนตัวค่าหัวเราไม่คุ้มหรอก เรากินไม่หมดหรอก กินนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็อิ่มแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นหนุ่มๆมันกินได้ยัดเอายัดเอายัดเอาไอ้นู่นไอ้นี่นั่นอิ่มปื้อเลยกินกินมื้อเรื่องพรุ่งนี้ไม่ต้องกินอะไรเลยอยู่ได้เลย
ครับ
อาหารอาหารอาหารที่ไปกินหัวสามร้อยอ่ะพรุ่งนี้อีกวันไม่กินไม่กินไม่กินข้าวอ่ะกินนู่นนี่นิดกินนี่หน่อยยังอยู่ได้เลยเพราะอาหารย่อยหมดหรอก
เออ
เออมันก็เลี้ยงได้อยู่ได้กินได้หมด
ท่านจานิตตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
โอเคอยู่ ผมมันมาตรฐานหกสิบสามนะ ไม่เคยเกินหกสิบสามหรอกปีแต่มีแต่หกสิบเอ็ดหกสองหกสาม
อ๋อ
แต่ก็บอกให้ลดลงมาสักหกสิบหกเอ็ด ถ้าเกินหกสิบสามมาก่อนหกสามมันเยอะ
ผมหกสิบห้ามาหลายปีแล้วตอนนี้ พอขึ้นมาเจ็ดสิบผมก็พยายามลดให้เหลือหกสิบห้าอย่างอย่างเดิมได้สองสามวันแล้ว
เออดีแล้วเดี๋ยวลดอย่าลดพวกภาพ
แล้วอยากจะลดไปอีกก็มันไม่ค่อยจะลงเลย
นี่ผม ผมไม่ขึ้นหรอกน้ำหนักผมไม่ขึ้นหรอกเพราะผมทรงอยู่เงี้ยหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามนี่เยอะแล้ว
มันมันเกี่ยวกับ
มันอัดแล้ว
อาหารการกินมันตามใจตัวเองไม่ได้เขาคอยจะยกมาให้กินไอ้เราไม่กินเขาก็หาตำหนิว่าทำไมทำไมกินไม่ได้ไม่กินเออ
ก็กินดิ กินแต่เรา กินแต่เราบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราไม่กินเยอะ ใช่ไหมเราก็เลือกเราเลือกกินได้ก็ยกมาสามสี่อย่างเราก็เลือกกินได้อันไหนที่ที่กินแล้วมันไม่อึดอัดเราก็กินเยอะหน่อยอันไหนมันอึดอัดเรากินน้อยหน่อยใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราเราไม่กินไม่ได้หรอกไม่กินก็บ่นเอาคนทำก็ตั้งใจอยากให้กินกิน
ครับ
แต่ว่าเราไม่จำกินทั้งหมดทั้งโจงทั้งจานเอากลับมาสามอย่างกินทั้งหมด มันไม่จำเป็นถึงขั้นนั้นหรอกใช่ไหม
มันมันยัง อย่างกับมันชดเชยเลยเพราะว่ามัน ตอน แรกตอนที่ยังบุกเบิกนั่นมันไม่ได้ อาหารการกินไม่ได้สมบูรณ์อย่างตอนนี้
ไม่หรอกมันอยู่ตามวัยสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มันใช้หมดไปแล้ววันต่อวันมันไม่ได้สะสมมาเป็นปี
อ๋อ
มันต้องดูว่าสมัยสมัยวัยรุ่นต้องกินอะไรสมัยหนุ่มกินอะไรสมัยช่วงเข้าวัยชรากินอะไรชราแล้วกินอะไรเขามี curve การกินหมดแหละ
ครับ
อย่างวัยเราเราเนี่ยวัยผมไปของคุณวินัยเนี่ยไม่เนื้อเนี่ยน้อยที่สุด ถ้าเราไปไปสร้างเซลล์อะไรที่ไหนไม่ต้องเจริญเติบโตแบบวัยรุ่นหรือหนุ่มๆแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
เนื้อเนี่ยมันเป็นอันตรายกับคนมีอายุ เนื้อเราก็หาประเภทเนื้อปลาดิ หาเนื้อปลาหาเครื่องในที่มันย่อยง่าย เราไม่เอาแบบหมูหมูหรือเนื้อวัวอะไรเงี้ยเราเราพยายามไม่กินแต่ก็ทำเอาไว้กินแล้วก็กินแต่กินไปน้อยๆหน่อยเพราะมันเป็นโทษ
ครับ
เป็นโทษคืออะไรมันย่อยยาก คือว่าเนี่ย มันย่อยยากแล้วก็ถ้าเกิดเราดื่มน้ำน้อยได้นะกินพวกโรงเนื้อมันจะกลายเป็นท้องผูกแล้วมันจะถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ออกถ่ายขี้แข็งอ่ะอุจจาระแข็งอ่ะแล้วมันจะเดือดร้อน
ครับ
นั่นแหละ ถ้าน้ำมันน้อยแล้วโดนแหละไอ้พวกเนื้อ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นกินที่พวกผักเผือกน้ำพริกเนี่ยกินก็ไปเถอะแต่เวไนเอ้ย
ครับ
น้ำพริกกับผักนะกินได้ทุกมื้อเลยน้ำพริกเราก็เปลี่ยนดิ เป็นน้ำพริกกะปิบ้างน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกอ่องน้ำพริก ตาแดงน้ำพริกนรกน้ำพริกอะไรให้มันเป็นกระบวนการน้ำพริกไปเถอะเพราะมันเกี่ยวการย่อย เพราะเกี่ยวน้ำพริกทั้งหมดแต่มันเกี่ยวมันไปมันไปทำให้ย่อยง่ายเพราะมันมีพริกมีมันมีมันมีครบทุกอย่างนะพริกอ่ะ มันมีครบสูตรเลยนะ
ครับ
เออบางทีมีน้องมีเนื้อบดใส่เข้าไปต่างหากด้วยแม่น้ำพริกอ่ะ อย่างถ้าน้ำพริกกะปิมันก็มีกุ้งอยู่ใช่ไหมก็ผสมกับเนื้อ มันมีหมดเลยอ่ะน้ำพริกก็กินไปเถอะ แล้วก็ผักก็ใส่เข้าไป ผักอะไรก็แต่ที่กินได้ฟันไม่ดีถั่วเราก็ไม่เอาแตงกวาก็เอาแต่อ่อนๆหรือไม่กินไม่กินก็ผักกาดขาวอ่ะ เยอะแยะเลยผักอ่ะเลือกสรรหาที่มันนวลนวลนิ่มๆเหมาะกับเหมาะกับอะไรเหมาะกับฟันแล้วอ่ะใช่ไหม
ครับ
ที่เหมาะกับฟันแล้วอ่ะฟันเราไม่ดีเราจะไปเอาของแข็งๆทำไมล่ะมะเขือเงี้ย มะเขือก็หาที่มันอ่อนๆนวลๆนุ่มๆอ่ะ มันจะมะเขือแข็งป๊อกใช่ไหมฟันมันก็เหงือกกันเอง ก็ต้องเลือกสรรหาดูว่าประเภทไหน ผักก็สรรหากินไปเยอะๆเถอะถั่วโพลงถั่วพลูผักบุ้งผักบุ้งผักกาดสารพัดผักกินกินกันไปเถอะมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ประโยชน์ดีด้วยเป็นกากอาหารมันทำให้ย่อยง่ายและคุณภาพสูง
ครับ
ผักมันมีสารพัดสาร กินไปเถอะข้าวก็ไม่จำเป็นต้องกินเยอะหรอกแต่ละมื้องานเราไม่ทำนะกินหรือว่าแต่ไปในกินสามมื้อมื้อนึงก็น้อยๆก็ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
เราไม่จำเป็นต้องอิ่มแป้หรอก
ครึ่งทัพพี
ใช่ไหม เออก็เอาพอสมควรแหละผมไปใต้ใช่ไหมสี่วันถ่ายทีนึงอ่ะ
อ๋อ
สี่วันนะผมไปใต้นานนะแต่ว่าสี่วันถ่ายทีผมเห็นเดือดร้อนได้เลยเพราะอะไรไอ้บอกเอ้ยทำไมไม่ถ่ายท้องไม่ผูกไม่เป็นไรไงก็อาหารมันเรากินอาหารไม่เยอะและอีกอย่างมันย่อยใช้หมดมันใช้สารอาหารหมด แล้วมันไม่มีกากเหลือออกมาถ่ายอ่ะ
ครับ
มันสะสมทีนิดทีนิดทีนิดมันถึงไม่มันใช้หมดว่างั้นเถอะกากอาหารไม่ค่อยมีมันก็เลยไม่เหลือมันย่อยย่อยสลายแล้วก็ใช้เป็นสารอาหารหมดอ่ะมันก็ไม่มีกากการถ่ายใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วผมก็กินไปใต้ผมก็กินบางทีก็สองมื้อบางทีก็มื้อบางทีก็ขี้เกียจกินแต่ส่วนมากผมกินแค่เช้าตอนกับอาหารกลางวันผมก็เที่ยง เที่ยงก็ไม่เยอะหรอก แล้วก็ตอนบ่ายตอนไอตอนกลางคืนผมกินข้าวต้มพอน้องเขยมันกินมื้อเดียว มื้อเดียวที่เป็นข้าวต้มนะกะละมังนึงอ่ะมันกินอ่ะ มันกินมาหลายสิบปีแล้วมันกินมื้อเดียวแล้วกินข้าวต้ม ข้าวสวยไม่กิน กินมื้อเดียวข้าวต้ม แต่ว่า ไอ้กับข้องกับข้าวมันไม่สนใจเลยนะ มีก็โน่นนิดนี่หน่อยถ้าไม่ไม่มีมันก็ไม่สนใจแต่มันต้มกระดูกหมูไว้หม้อหนึ่ง โอ้ยกระดูกหมูแคลเซียมตึงนั้น มันก็กินกระดูกหมูต้มกระดูกหมูเนื้อมันก็ไม่เอานะ
อืม
เนื้อมันก็ไม่กินเนื้อมันก็ไม่กินก็เด็กๆหลานๆเหลือนๆก็มากิน พวกไอ้เนื้อเนื้ออะไรเงี้ย แต่พวกน้ำอ่ะเอาน้ำใส่ข้าวต้มแล้วซีอิ๊วซีอิ๊วใส่เข้าไปมันกินไปสิบสิบปี
อืมดีจัง
ไม่เห็นมันแข็งมันเห็นมันมันเหม็นมันมันแข็งแรงดีล่ะ บึงปังบึงปังยกโลงยกโลงบือบาบือบาทำงานก็ เออเพราะมันกินแคลเซียมมันไปมันไปบำรุงกระดูก <coughs> ได้อย่างมันมื้อเดียวเขาไม่ทำงานอะไร วันๆก็นั่งดูทีวีไม่ได้ออกจากห้องอ่ะ
ครับ
ร่างกายแทบไม่ได้ออกอะไรเลยมื้อแค่กระต้มกระมังนึงก็ พอเหลือเฟือแล้ว ไม่ได้ทำงานถ้าทำงานเนี่ยต้องสองมื้อ วันไหนทำงานทำงานก็ออกกำลังออกแรงเยอะๆเสียแคลอรี่มากก็สองมื้อ แต่ธรรมดาอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ออกแรงอะไรลากสายยางฉีดไม่ได้ออกแรงอะไรก็มือเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
กำลังใจก็เหลือเกินเหมือนกันนะ
แล้วก็มีกาแฟ
กำลังใจนี่ก็สำคัญมากเลยนะ
เฮ้ยตัวสำคัญนี่ จะไปโกรธบ่อย มันโกรธมีธรรมดาแหละหงุดหงิดเรื่องปกติแต่อย่ามันบ่อยเพราะไปทำลายภายในหมดเนี่ย การย่องการย่อยก็ไปดีไอ้โกรธหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจพวกเนี้ย เสร็จนะ เขาไม่โกรธหงุดหงิดก็ฟังธรรมะเรื่อยๆเมื่อกี้ก็เพิ่งออกจากห้องธรรมะ เห็นอาจารย์น้ำคุยกับพระอาจารย์ใหม่ เขาก็คุยธรรมะกันแหละแต่ถามตอบกันอะไรกันอาจารย์น้ำก็ซักไซ้ไล่เลียงอาจารย์ใหม่ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้อาจารย์น้ำนิสัยอาจารย์น้ำก็ไล่ก็ไล่ถามนู่นถามนี่แต่ไม่ไม่น่าเกลียดหรอกแต่ก็ก็ก็
เออ
เป็นเมื่อก่อนนี่ไล่จนมุมอ่ะแต่นี้เขาไล่ไม่เขาไล่แบบแบบแบบอะไรล่ะ
ปานี
แบบไล่ไม่จนไล่แบบไม่อวดอิทธิฤทธิ์เมื่อก่อนไล่อวดอิทธิฤทธิ์เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ดีกันเยอะแหละไล่ธรรมดา ต่อเติมกันผมก็เลยเออ เห็นเงินเห็นเงินมันเข้ามาสามพันว่าเงินอะไรไอ้อยู่ๆเงินเข้าสามพัน ทำไปทำมาเอ้าน้องสาวใช้หนี้
อ๋อก็ดี
เออมาดูว่าใครเออมาดูว่าใครอยู่ๆไอ้เงินเข้าสามพันอะไรเข้าเอาน้องสาวใช้หนี้ ใช้หนี้ที่บ้านแหละแต่ไม่ได้นั่นมาก็เลยโอนเข้ามา
ครับ
เราไปเออมันเดือดร้อนอะไรไม่รู้วันนั้นนะขอยืมสามพัน ก็โอนเข้าไปแล้วโอนโอนเข้ามาแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรระวังรักษาสุขภาพจิตเนี่ยเราไปไหน
ยังดี ยังผมผมไม่ได้ จับเงินเลยเกี่ยวกับเรื่องเงินจะซื้ออะไรนี่หมดสิทธิ์เลย ไม่
<laughs> ก็อยากกินอะไรก็บอกเขาไปดิจับทำไมเงินนะ
ใช่บอก ครับมันก็
เออ
อืม แต่ไม่มันก็ไม่ได้
อยากกินอยากกินอะไรอยากกินอะไรก็บอกก็อยากเอาซื้อนู่นหน่อยวะซื้อนี่หน่อยวะก็ไปจับทำไมเงิน ใช่ <laughs> ไหม มันก็ไม่ได้จับอะ ที่บ้านก็ให้เดือนนึงเดือนนึงให้ที่บ้านไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วที่เหลือทำอะไรก็กินในนั่นน่ะ
ครับ ครับ
ก็ไปใช้เงินเรื่องไม่มีโอกาสไม่มีไม่รู้จะใช้เงินอะไรไม่รู้จะใช้อะไรมันก็
ครับ
ส่วนมากรุ่นนี้แล้วมันไม่มันไม่รู้สะสมเอาอะไรแล้ว มันก็มีเรื่องกินน่ะไอ้กินก็ทำให้กินเรียบร้อยแล้วจะไปเอาอะไรล่ะเงินใช่ไหม
ไม่ต้องไปคิด <chuckles>
มันก็ไม่ต้องใช้ไม่มีไม่ไม่พกเลยยังอยู่ได้เลย
อืม ครับ
ก็ไม่รู้ใช้อะไรวันๆไม่ใช้อะไร
เออชีวิต มันป่วยนี่ที่
ดูแลดูแลจิตดูแลจิตให้ดีถ้าพอ
มันมันป่วยเนี่ยที่มันมันทำให้หมด หมดค่าเลย
ร่างกายร่างร่างกายมีคนดูแลแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมีภาระตรงนั้นก็ทำให้กินอะไรก็ทำกินไปเถอะ
ครับ
ไม่ต้องบ่นไม่ต้องนู่นเรายกเว้นเราอยากกินอะไรก็เออบอกเข้าไปแค่นั้นแหละถ้าไม่อยากกินอะไรมีอะไรก็กินในนั่นไม่ต้องเดือดร้อนเลยทำมาแล้วกินเหมือนโรงพยาบาลน่ะ อยู่โรงพยาบาลก็ส่งอะไรมาเรากินหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
หมดก็ไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> จะมีข้าวต้มข้าวต้มมีขนมมีอะไรเช้าก็มาเที่ยงก็มามาอะไรแล้วก็กินในนั่นแหละมาโบมาบ่นนู่นนี่นั่นจะไปสั่งซื้อพิเศษก็เดือดร้อนเนี่ยนี่
<chuckles>
เขาส่งให้อยู่สั่งไปก็ส่งให้อยากกินอะไรแต่เอาแบบเอาแบบโรงพยาบาลน่ะ เขาให้กินมาอะไรตามสูตรเขาแหละใช่ไหม
ครับ
ก็กินในนั่นแหละ ไอ้ส่วนหน้าที่ของเราตอนนี้คือดูแลจิตใจตัวเองให้สงบ
ครับ
สงบได้ไงอ่ะก็อย่าไปโกรธอย่าไปโลภอายุป่านนี้แล้วโลภอะไรแล้วเป็นโลภทำทำอะไรมีประโยชน์อะไรล่ะ จะไปเอาอะไรอีกอ่ะใช่ไหม
อ่า ครับ
จะโกรธก็จะไปโกรธทำไมไม่ต้องไปโกรธ
ครับ
เขาว่าเนี่ยตาวินัยเด็กดีกว่าผมเยอะผมว่าผมผมยังโกรธอยู่นะตาวินัยเขาว่าอะไรยังมีชงมีเฉยมี ผมผมผมยังมีงอแงะอยู่นะ
ครับ
ยังมีนู่นมีนี่มีนั่นผมยังมีปฏิฆะอยู่รายวันก็ไม่น้อยเหมือนกันแหละผมว่าผมมากกว่าตาวินัยเยอะแหละเรื่องปฏิฆะเรื่องหงุดหงิดเนี่ย มี เล็กๆน้อยๆก็พยายามพยายามตัดทิ้งขึ้นไปแค่นี้ วันนี้ก็มีเมื่อเช้าเมื่อเช้าตื่นมาก็มีหงุดหงิด กลับมาจากใต้เห็นมะละกอฮอลแลนด์สุกอยู่สามลูก เออวันนี้วันเมื่อวานไปเลือกตั้งเขายังอยู่ วันนี้กะเช้าว่าจะเอากินมะละกอซะหน่อยอ้ยาสามลูกหายเกลี้ยงเลย <laughs> สามลูกขายหมดเลยกูติดนิดนึงเอ๊ะทำไมให้เขาหมดแจกก็ไม่ได้ขายนะรู้ว่าแจกใครเขาที่บ้านแจกใครให้ใครก็ไม่รู้เออไว้ให้เราสักลูกพอไปดูในครัวอ๋อหรือมีอยู่ลูกลูกนั้นนะไม่เกี่ยวกับสามลูกที่ผมเห็นหรอกเขาเก็บเป็นมาถึงก็มีอยู่แล้วไอ้สามลูกนั้นไม่รู้ให้ใคร ฮอลแลนด์มัน มันกินดีกว่าไง
ครับ
มันเนื้อมันแน่นกินดีกว่า พอมาหายไปแล้วเลยไปหงุดหงิดอะไรอ่ะแต่ก็หงุดหงิดตั้งแต่เห็นว่ามันหายไปแล้วนะหงุดหงิดตรงนั้นแหละ มันเริ่มเออที่ว่าหงุดหงิดว่าแหมให้ซะหมดไม่ไว้สักลูกนึงถ้าไว้เรากินลูกเดียวก็พอ ให้ใครก็ให้ไปสองนี่ให้หมดเลยแล้วก็ไม่ไม่เก็บไว้เรากินเลยนะมันหงุดหงิดตรงนั้นแหละ เรากินไม่เป็นเหรออ่าใช่ไหม
ครับ ครับท่าน
เออถ้าให้ไปสองลูกเก็บไว้เราลูกนึงมันก็จะไม่เป็นไร พอไปดูในครัวเออดีมีอยู่ลูกหนึ่งเลยปอกไปตอนเที่ยง แล้วเข้าตู้เย็นไว้ เก็บไว้ในตู้เย็น ยังไงกินได้หมดหรอก อย่างเงี้ยมันก็มีหงุดหงิดบางครั้งเราต้องการอย่างเข้าไปอย่างกล้วยเล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนางเครือ หกเจ็ดแปดหวีเครือใหญ่ เครือเล็บมือนางแปดหวี พอดีเออ ผู้ปกครองเด็กก็มา เขาบอกเดี๋ยวเขาไปขายให้หวีสิบบาท ผมบอกเอาเอาเอาไปไหนก็เอาเถอะ จะไปขายยังไงไปกินเอาไปเถอะแกไว้ผมสองหวีแล้วกันลูกโตๆนะแกไว้ผมนะที่เหลือลูกเล็กๆไอ้ลูกลูกมันลัดหลั่นลัดลัดหลั่นลงไปอ่ะ
ครับ
ก็จะไปกินก็ได้ไปขายก็ได้แต่ถ้าไปขายเนี่ยหวีละสิบบาทอ่ะ ห้าหวีอ่ะเขาแบ่งไปกินด้วยเหลือห้าหวีไอ้ห้าหวีนั้นหวีสิบบาทไอ้เงินหวีสิบบาทกินห้าสิบบาทมันไม่มีค่าความหมายเลยหรอก
ครับ
ผมกล่าวว่าจะพอสุกผมกล่าวว่าจะตากไว้กิน พอมันสุกอ่ะพอมันสุกเราตากไว้ไงพอตากไว้ใส่
อืม
ไอ้กระปุกไอ้ใส่นี่ไว้ใส่ไอ้ ฝาปิดเลยไว้ใช่ไหมตากก็มัน
ครับ
แห้งผสมมันก็หวานแล้วมันเก็บไว้ได้กินนานไง
ครับ
เออแต่แล้วเออเอาเอาไปเพราะว่ายังมีอีกสองหวีไอ้มีสองเครือแต่นั่นแหละยังไม่แก่ เดี๋ยวสักอาทิตย์ก็แก่แล้วบอกเอาเอาไป ไอ้เรื่องเงินผมไม่จำเป็นหรอก ไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยเราเอามาตากแห้ง ไม่ต้องแห้งมากนะตากพอให้มันแห้งนอกข้างในไอ้แข็งนอกนุ่มในอ่ะข้างนอกพอโดนแดดสองวัน สองวันสองวันกว่ามันก็มันก็ผิวนอกก็แห้งแล้ว แต่ข้างในมันยังนุ่มเราใส่กระปุกไว้ดิใช่ไหม
ครับ
อย่างนั้นแหละหิวก็กินหิวก็กินสี่ลูกห้าลูกก็แล้วแต่มันก็แทนอาหารในมื้อนึงนั่นแหละ กะว่ากินตอนเย็นไง
ครับ
กับไอ้ที่เราที่เราตากแห้งมากินได้แรกสองกระปุก กับไอ้เงินห้าสิบบาทเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยนะใช่ไหม
ครับ
และอย่างที่ผมตากไว้ผมกินหมดแล้ว ที่เหลือผมก็เอากลับใต้ไปไปที่นี่ก็ไปกินกัน ผมก็เอากลับใต้ไปกินที่ที่ใต้ ตากไว้มันกินได้ มันกล่าวว่าไม่ได้นั่นหรอกไอ้ขายราคาเงินก็งั้น หวีสิบบาทก็แค่นั้นแหละ เงินห้าสิบบาท ซื้อกับข้าวก็ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เงินห้าสิบบาท
<laughs> ซื้อผักได้
ข้าวผัดจานเดียวเองเนาะ
อืม ซื้อผักได้มาแค่นิดเดียวห้าสิบบาท ถั่วก็ไปสามสี่สิบก็ไปแล้วถ้าซื้อถั่ว
ค่าค่าของเงินมัน ค่าของเงิน
ไม่ได้มือ
มันน้อย
เออ
แพงขึ้น
ไม่คุณค่าคุณค่าของกล้วยห้าหวีกับเงินห้าสิบบาท คุณค่าของกล้วยมันมากกว่าเยอะ แต่เล็กอีกทีนะเออยังมีอีกสองเครือ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งก็ตัดได้แล้วตามแก่ก็มันละ อ่อนมากก็ไม่ดีเอาแก่ๆมันเล็บมือนางพอมันแก่มากมันจะแตก เออมันจะแตกเพราะฉะนั้นเราแก่พอสมควร มันจะไม่แตกไม่ฉะนั้นมันจะแตกพอได้ความร้อนมันแตกไง มันแต่งไงพอแต่งมันก็แตกเลยแต่ความร้อน เกิดแล้วชีวิตอยู่
ครับ
ปกติไม่เป็นไรสบายดีไม่มีปัญหาอะไร
อยู่ไป นับวันอยู่ไป
ว่าแต่นั่น
<laughs>
อยู่ไปเถอะรักษาจิตใจตัวเองผมก็พยายามรักษาจิตใจตัวเองแหละอย่างอื่นก็น่าจะพอแล้วล่ะ
ครับ ครับ
น่าจะหยุดละพอละ
ครับ
อยู่สมถะ อยู่สมถะสบายสบาย มีธรรมะในหัวใจศึกษาไปเรื่อยแค่ไหนแค่นั้น ลดละกิเลสเข้าไปทีเล็กทีน้อยทีเล็กทีน้อยชาตินี้ไปบรรลุเดี๋ยวก็ว่าไปชาติต่อ ชาติต่อต่อไปชาตินี้ถือเป็นชาติสะสมแล้วกัน แล้วก็สะสมมาทุกชาตินั่นแหละ ถ้ายังไม่บรรลุก็สะสมทุกชาตินั่นแหละ
ครับ ครับ
ยังไงก็ให้มันทุกข์น้อยแล้วกัน
ครับ
แต่ถ้าวินัยร่างกายยังเออร่างกายยังมีปัญหาผมไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แต่ส่วนที่ดีหน่อยคือผมไม่ไม่โรคภัยไข้เจ็บอะไรยังปกติทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรคประจำตัวอะไรแข็งแรงปกติ
แต่ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตอนตอนที่เป็น ก่อนที่จะเข้าห้องธรรมะนะผมแย่กว่านี้แต่ตอนนี้ผมดีขึ้นกว่า
ดีขึ้นธรรมะรักษาได้โรคโรคพวกเนี้ยมีธรรมะรักษาได้
กว่าก่อนเยอะ
อยู่กับธรรมะอายุยืนนะตาวินัย
ครับ
อยู่กับธรรมะจิตใจเรา ไม่จิตใจเราถึงไม่บริสุทธิ์มากมายก็จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดมากไม่ฟุ้งซ่านทำจิตใจมันสงบอายุยืน <coughs> อายุยืน
รู้รู้สึกเงียบเป็น
เพราะว่ามัน มัน
เดี๋ยวนี้
มันอยู่ที่ร่าง
เขาจะบ่นจะว่าเราเงียบเป็นนะ
ร่างกายหงุดหงิดได้จิตใจจิตใจหงุดหงิดจิตใจหงุดหงิดจนพาร่างกายแย่ด้วย
ครับ
รักษาจิตหน้าที่เราคือรักษาจิตอย่างเดียวตอนนี้ แต่วินัยก็เหมือนกันรักษาจิตอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปสนหรอก
ครับ
อะไรๆปล่อยไป <coughs> โลกนี้ไม่ใช่ของเราสมบัตินี้ก็ไม่ใช่ของเรา จากโลกไปนี้จากจากโลกนี้ไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราจะไปสะสมอะไรนักหนา สะสมไปก็แค่นั้นมีแต่โลภะมีแต่ความโลภ เราเอาไปอะไรไม่ได้ทั้งนั้นก็จะเป็นโลภเร็วหนาพอละ เราไม่ใช่อยู่ในเวโลภแล้ว
ครับ
ลูกเต้าก็สุขสมบูรณ์แล้วเลยไปเอาอะไรหนาใช่ปะ นี่ผมซื้อบ้านใหม่ไว้หลังนึงผมกล่าวว่า เขายังแยกโฉนดยังไม่เสร็จแยกเอาไปทำโฉนดแล้วยังไม่เสร็จ เดี๋ยวทั้งบ้านทั้งที่ก็ยกให้เมียไปหมดจัดการเราเองเหอะ มาอยู่ตรงข้ามบ้านไง
อ๋อ
มีบ้านเสร็จมีที่เสร็จเราไม่ต้องไปสร้างบ้านอยู่ เขาขายทั้งที่ทั้งบ้านอ่ะสามแสนห้า
อ๋อ
มันก็ถือว่าถูกอยู่ซ่อมบ้างเล็กน้อย
ครับ
บ้านบ้านบ้านมันเป็นบ้านโบราณบ้านไม้โบราณข้างล่างเป็นตึก
ครับ
ก็ไปซ่อมเล็กๆน้อยๆซ่อมมาสองสามพัน ทาสีสักหน่อยเอาตีสักห้าพันหนึ่งอ่ะ ค่าซ่อมค่าสีค่าจ้างตีสักห้าพันออกมา
อยู่ย่านไหนนะครับน่ะ
ออกมาก็ปิ๊งแล้ว
อยู่ย่านไหน
ไม่อยู่นั้นมันบ้านตรงข้าม มันมีคลองกั้นอยู่บ้านผมหน้าบ้านผมเป็นคลองคลอง
เขต สม สมุทรปราการไง
บ้านผมมันเป็นคลองส่งบ้านผมเป็นคลองส่งน้ำแล้วฝ่ายตรงข้ามกันนั่นแหละเขาขายตรงข้ามเลย
เรียกหมู่บ้านอะไรครับ
ฮะ
หมู่บ้านอะไรครับ
ไม่ใช่หมู่บ้านหรอกมันทุ่งไร่ไปนะ
ตำตำบล
บ้านผมนะ อยู่หนองจอกหนองจอกเขตแปดริ้วไอ้อยู่ไม่เขตแปดริ้วหรอก หนองจอกอยู่ใกล้ถนนแต่ว่าสายไปฉะเชิงเทราอ่ะ
หนองจอก
อืม
อ๋อ
หนองจอกมีนบุรีหนองจอกลาดกระบัง มีนบุรีหนองจอกลาดกระบังแต่ผมอยู่หนองจอกเลยหนองจอกไปก็ติดเขตแปดริ้วแล้ว
อ๋อ
ติดเขตฉะเชิงเทราอ่ะ
อ๋อ
อยู่ไม่ไกลถนนหรอกหน้าบ้านเป็นคลองซ้ายก็คลองขวาก็คลองผมอยู่กับน้ำ
อืม ครับดีจังเลย
แม่ทำเลดีหน้าบ้านในคลองปลาปลุกปลับปลุกปลับข้างซ้ายข้างขวาปลาทั้งนั้นแหละแต่ผมไม่หากินหรอก
อืม
เขาก็มาเด็กๆพวกเด็กๆขาจรขาจรมาตกปลาหน้าบ้านข้างบ้าน ที่บ้านบ่นอยู่เนี่ยเอ้ยตกปลาอย่าเหยียบฟักทองนะเว้ยอย่าเหยียบยอดฟักทองนะเว้ยบ่นอยู่ทุกวันแหละ
เออ
แต่ที่บ้านปลูกฟักทอง
ครับ
ก็ปลูกฟักทองไอ้ฟักทองเนี่ยพอถ้าหมาลัดไปสุนัขกันนะเดินลัดหรือคนเดินลัดมันลูกมันจะหลุด ไม่รู้มันเป็นโรคอะไรไม่รู้
อืมมันเป็นเรื่อง
ลูกมันจะหลุดยอดมันจะหงิกเออถ้าเดินผ่านยอดหงิกนะ
อ่า
ยอดหงิกยอดไม่ไปหรอกถ้ากระทบกระเทือนอะไรยอดไม่ไปไม่เดินยอดจะหงิก
อ่า
แล้วถ้ามีลูกลูกจะหลุด ไม่รู้ไม่รู้มันกระเทือนอะไรมันไม่รู้มัน
อืม
ผมยังไม่เข้าใจจุดนี้เพราะฉะนั้นก็จะไป เดินปลูกแล้วไปเดินผ่านไปเหยียบไปย่ำหรือไปสะดุดอะไรเงี้ยเสร็จมานะ
ครับ
ยอดหงิกหมดเนี่ยมันเขาก็เลยเขาไม่ได้หวงปลาหรอกแต่ไปอย่าไปผ่านไปอะไรอะไรไปข้ามบางทีไปเหยียบมั่งไปข้ามไปสะดุดอะไรเงี้ยมันก็มีผลกับเราไอ้ดิ ที่บ้านก็ตะโกนบ่นอยู่เมื่อเช้าได้ยินอยู่ ผมก็จะถูกว่างๆเราจะเจอจะบอกกันแหละ บอกเอ้ยแกตกอะไรก็อย่าไปเดินผ่านฟักทองนะ เดินผ่านฟักทองฟักทองยอดมันหงิกหมดนะ
อืม
ผลเสีย ไปตกก็ไปตกที่มันที่มันไม่มี ไม่มีอะไรไม่มีพืชผักเราดิ มีก็เออมัน เบ็ดน่ะเหวี่ยงไปก็ไม่จำเป็นต้องไปยืนชายคลองก็ได้ ยืนบนถนนก็ได้ได้เหมือนกันเนี่ย แต่มันไม่รู้แต่มันไม่รู้เราก็ต้องบอกให้มันรู้ นะโตแล้วแหละมีลูกมีอะไรอะไรละ
ครับ
ฟักทองที่บ้านก็ปลูกแกงก็ปลูกฟักทองทุกปีอ่ะก็ได้หลายหลายหลายตังค์อยู่ ลูกดีแต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะดีไม่ดี เห็นงามดีอ่ะ ต้องดูมันออกดอก ออกดอกก็มีผึ้งมาถ้ามีผึ้งมามันติดเยอะเพราะผึ้งผสมเกสรไง มันยังไม่มันยังมันยังโตอยู่เดี๋ยวอีกสักเดือนแหละ อีกสักเดือนก็เลื่อยแหละ เดี๋ยวก็ออกลูกละ เดือนที่สองก็น่าจะเก็บได้ละมันสี่เดือนเนี่ย มันก็สี่เดือนออกผลเนี่ย สี่เดือนเนี่ยแก่ละ ลูกอ่ะ สองเดือนเจริญเต็มที่สามเดือนออกดอก พอไปเดือนที่สี่ก็ออกลูกแล้วทีนี้ก็รู้แล้วว่ามีเยอะไม่เยอะ
อืม ครับ
นี่เดี๋ยวผมเตรียมก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยววันไหนพร้อมจะโทรไปหา
ครับ
หรือโทรมาอะไรก็ได้เดี๋ยวพวกนี้ผมจะเตรียมดูก่อนต้องดูหัวข้อก่อนแต่ไปไหนไม่ดูหัวข้ออยู่ๆจะมาพูดไม่ได้
ครับ
มันมันดูอยู่ผมผมเคยสอนอยู่เคยสอนเด็กอยู่คารวะธรรมอ่ะ
ก็ ครับ
ไปสอนเด็กนักธรรมตรีอยู่ มันอยู่ในสมองนั่นแหละแต่นี่พอไม่ได้สอนลืมแล้ว ลืมแล้วคารวะธรรม
คารวะธรรมก็ธรรมะผู้ครองเรือนใช่ไหม
มันจะมี ใช่
ครับ
ทำผู้ครองเรือนคารวะธรรม ผู้ครองเรือนเราไม่ใช่อะไรผมผมศึกษาไปผมผมมาพูดเนี่ยถ้าเอาของเก่ามาพูดของที่ผมเคยสอนแล้วมาพูด อย่างน้อยเราพูดเนี่ยเราก็ได้เอามาฝึกมาปฏิบัติด้วย
ครับ
มาพิจารณาด้วยว่าเราบกพร่องอะไรตรงไหน อะไรบกพร่องตรงไหนยังไงได้เพิ่มเติมให้มันเต็มไงใช่ไหม
ครับ
แต่ไหนที่สมบูรณ์แบบไปแล้วข้อไหนที่ทำได้แล้วสมบูรณ์แบบไปแล้วก็ปล่อยวางไป ไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าเราผ่านแล้ว ธรรมะมันต้องฝึกเป็นเป็นเรื่องๆไป พอเราผ่านแล้วไม่ต้องหยิบแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปสนใจละเราผ่านแล้วผ่านแล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งละ เราก็ไปยุ่งสิ่งที่เราไม่ผ่าน ศึกษาลึกๆเข้าไปที่ไม่ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับ
อ่าโอเคทำยังไง
ครับขอบคุณครับ
ไงไงก็
ครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์
ไงไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว เออดูแลตัวเองรักษาจิตให้มันเยอะๆหน่อยหน้าที่ของเราดูแลจิตเท่านั้นแหละ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนร่าง ส่วนร่างกายเมียดูแลแล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ โอเคครับ
อ่าโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ